สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดบริการให้พบปะสังสรรค์อีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซาซา
ราตรีสโมสร อ้าวพวกเรา สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้โหแหมสโมสรเรามันช่างแบบครึกครื้น
ก็เอามันต้องมีสิคะคุณเริ่มต้นปีใหม่น้องแม่ค่ะมันต้องสดใสหน่อยสิคะ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับความสุขสดชื่น และความเยาว์วัยของพวกเรา
นี่
ไม่คืออย่างนี้คุณหนุ่มค่ะพี่รวบตึงไงคะปีใหม่มาปั๊บไม่กี่วันก็วันเด็กอีกแล้วเราก็ขมวดตึงเลยจัดเอาความน่ารักเด็กๆมารวมเลยมาให้สโมสรเรามีแต่รอยยิ้มวันนี้
งั้นเราอย่าให้เวลาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เชิญเด็กๆเหล่านั้นมาทับถมพวกเราเถอะครับ
แต่ละคนนะคะตัวเซียนทั้งนั้น
ตัวเซียนทั้งนั้นเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะพบกับคุณแม่ตั๊กนะคะและพี่ภูสิทธิ์ค่ะคุณแม่แวโซและน้องคนดีค่ะรวมทั้งคุณแม่บันทิตาและน้องลิซซี่
เชิญ
ป้าหน่อยหวานน้ำมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าล่ะโอ้โหเดินเลยป้า
สวัสดีค่ะ
พี่แฟรงค์รออยู่นะลูกโตอีกหน่อยนะพี่แฟรงค์รออยู่
สวัสดีค่ะ
นั่ง
เป็นนางแบบเลย
กำลังน่ารักทั้งสามคนเลยเดี๋ยวถามหลานๆก่อนอายุเท่าไหร่แล้ว
น้องคนดี
น้องคนดีเท่าไหร่แล้วลูก
5 ขวบครึ่งค่ะ
ดีนะ พี่โบ เท่าไหร่แล้วคุณอะ
7 ขวบค่ะ
โอ้ยเป็นหนุ่มแล้วดิมีเมียยังอะ
ปีหน้าก็แต่งงานแล้ว
ลิซซี่ลูกขาอายุเท่าไหร่แล้วคะเดลิง
4 ขวบครึ่ง
ลิซซี่คะลิซซี่คะ อันหนุ่มสงสัยมานานแล้วลูกว่าหมูฉึกฉึกนี่มันคืออะไรลูก หมูฉึกฉึก
หมูอร่อย
หมูอร่อยอร่อยอ๋อมาถึงหมูอร่อย
ก็จะมีอันนี้เป็นโฆษณาที่ทำให้
ฉึก
ค่ะ ที่ทำให้เขาแบบได้รับความนิยมมาก
ทำอะไรอย่างนี้แบบในโฆษณาในอะไรทำได้หมด
สมัยนั้นเล็กกว่านี้นิดนึงก็ยังเชื่อฟังค่ะพอเริ่มโต independent นิดนึงก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เขาหลับไหมครับหรือว่า
แกนั่งอยู่ตลอดเวลาทั้งวัน
เนี่ยหลับแล้ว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 หลับ
เออ คุณแม่ครับ
คะเราลดพวกไอ้ช็อกโกแลตหรือของหวานนิดนึง นะคะเพราะเด็กจะพลังเยอะนะคะเราลด
จะบอกเลยว่าลิซซี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ผลงานหมูฉึกๆนะเขาโฆษณามาตั้งแต่1 ขวบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกเลยเริ่มตั้งแต่เขา4 เดือนคือได้คูปองถ่ายรูปฟรีมา แล้วก็พาลูกไปถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่ามีประกวดอยู่ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวยกให้ลิซซี่ได้รางวัลที่1อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มถ่ายปกหนังสือ
นี่คือหนูเหรอคะ
ดูหน้าตัวเองก่อน
นี่คือลูกตัวตัวเนี่ย
อะไรคะ อ๋อ Baby's Digest
แล้วไงต่อคะลูกคะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นถ่ายตอนประมาณขวบหนึ่งก็เป็น โฆษณาแปรงสีฟันยาสีฟันโคโดโมะค่ะแล้วก็พักไปแล้วก็กลับมาใหม่ก็จะเป็นข้าวหงทองนกแอร์ ถุงเท้าคาสัน วีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะหนูว่าเราเอาถ่านออกสักก้อน
อันนี้ก็โด่งดังแต่เด็กๆนะ อีกท่านหนึ่งครับก็โด่งดังมากพี่ภูหลังจากออกรายการของเราไปแล้วนะครับ งานเพียบ
ก็มีโฆษณา มีละครนะคะ แล้วก็มีแบบว่างานแบบที่เขาให้ไปโชว์ตัวบ้างอะไรเงี้ย
ดูสิอายุกันเท่านี้ทำงานกันทุกคน
ทำมาหากินเลี้ยงพ่อแม่เลยนะเนี่ย
ต้องถามเขาดีกว่าว่าแต่ละคนมีอาการงอแงไหมคะ แล้วถ้าสมมติงอแงคุณแม่แต่ละท่านทำยังไงบ้าง อย่างน้องคนดีเคยไปช่วยทำอะไรบ้างคะพี่วาส
ของคนดีนี่นะคะ ก็ตั้งแต่ 2-3 เดือนแล้วค่ะ เพราะว่าของวันเนี่ยขายของด้วยเป็นแม่ค้าด้วยใช่ไหมคะพอเราคลอดลูกพอเขาโตได้สักหน่อยนึงออกจากบ้านได้แล้วก็ใส่รถเข็นก็ไปกันตั้งแต่เด็กเขาก็จะกินแล้วก็นอน
ชินกับการที่คุณแม่ทำงาน
ใช่ ก็ไม่งอแงปกติ
แล้วเห็นมีไปถ่าย
ละคร
ด้วย
มีตอนนี้เริ่มมีแล้ว
เหรอแล้วหนูงอแงไหมลูกเวลาอยู่ในกองละคร
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอคะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้
เฮงเฮงค่ะรับเชิญค่ะ ก็เล่นที่ว่าคนดีเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อคนดีเนี่ยแหละนะพี่ภูล่ะมีงอแงไหมมีแบบโอ้แม่ไม่ไหวแล้วพี่ภูขี้เกียจเล่นนะ
ไม่มี
ไม่มี
เลยเหรอ
ไม่มี
สบายมาก
ชอบป่ะ
ก็ชอบอะค่ะ
ชอบระหว่างกองละครกับไปงานมอเตอร์โชว์พี่ภูชอบไปไหนมากกว่ากัน
ไหน
งั้นก็แยกสองอย่างละกัน ละครคืองานแต่มอเตอร์โชว์คือไปเที่ยว
แยกกันได้
ไอ้คำว่าไปเที่ยวนะไปดูอะไรดูรถหรือดู
รถ
ผู้หญิง
ดูรถ
จริงเหรอ
แล้วผู้หญิงผู้หญิง
พิตตี้หรอก
ดูป่ะ
พิตตี้ก็มีคนนึงยืนคู่กับรถมินิคูเปอร์เขารู้จักพี่ด้วยพี่เขินตายเลย
เห็นบอกว่าเพื่อนพี่ภูเนี่ยเขาไม่เชื่อพี่ภูเป็นดาราเหรอ
เขาเชื่อครับแต่เขาแซว
เขาแซวว่าไงครับ
หาว่ามีรถกระจอกอ่ะ
โอ้โห
จอกที่ไหนไม่ทราบเทศนั้น เป็นเพื่อนปากร้าย
เนี่ยลิชชี่เขาเป็นเดือดเป็นแค้นแทนไปขอบคุณน้องเขาก่อนเลยลูกไป
ขอบคุณเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
พี่ภูพี่ภูเขินพี่ภูเขินเลย
แต่ได้ข่าวว่าพี่ภูก็จะเก็บเงินซื้อรถในฝันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเลือกเอาผ่านหรือว่าเอสติมาดี
โอ้โห
ทำไมต้องอยากได้สองยี่ห้อนี้ครับ
ก็มันเป็นประตูไฟฟ้าเหมือนกันท้ายไฟฟ้าเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ไป
รถก็ยังอยากได้ มีตุ๊กตามัสคอตตัวใหญ่ ๆ อะไรอย่างงี้ก็อยากได้อีกอะลูก
อยากได้
อยากได้มาตั้ง4-5 ขวบก่อนนู้นแล้ว
ชอบใช่ไหมชอบก็เลยอยากได้
ตอนที่เขาเต้นด้วยแหละมาตัวมาสคอต
ที่ซี่ไปเต้นมา
ได้ข่าวว่าหนูชอบเต้นมากใช่ไหมคะน้องลิซี่อยากเต้นไหมคะ
เต้นโชว์ไหมอะ
ได้ข่าวว่าเต้นเก่งนะ
นิดนึง
เขิน
หลังจากที่ได้พูดมาทั้งรายการ
นี่แหละ
ยังใช้คำว่า
เต้นถ้าพี่บูไม่เต้นเขาก็ไม่เต้น
นะตัว
มือกันจูมือ
เต้นเลยไม่เห็นต้องอาย
พี่กระจูอย่างนั้นนั่นแหละแต่ไม่ได้เต้นยืนเฉยๆอะ
ได้มาเอาดนตรีมา
เปลี่ยนท่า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 
เดียวกันเนาะ
เก่งมากค่ะ
เก่งทั้งคู่เลย
เต้นอีกนะ
เดี๋ยวเต้นน้องคนดีกล้าเต้นไหม
ไม่กล้าแต่ว่าสิ่งที่หนูไม่อยากทำก็คือฉีกขา
ฉีกขาอ๋อแต่ถ้าอย่างอื่นหนูทำได้
เขาแอบบอกป้าว่าเขาเรียนเทควันโด
เทควันโดเทควันโด
น้องคนดีนี่เก่งมากนอกจากเทควันโดแล้วไปช่วยคุณแม่ขายของด้วย เวลาหนูขายหนูทำไงคะน้องคนดี
ลูกค้าเดินผ่าน
ดูก่อนได้ค่ะ
ขายอะไรลูกขายอะไร
ขายอะไรคุณ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าที่ไหนลูกที่ไหน
อยู่ที่ไหน
มีรองเท้าอยู่ที่ภัทรกับเมเจอร์รัชโยธิน
โปรโมทหน่อยมีค่ะเรามีของให้ลอง
แล้วให้น้องเขาลอง
มาขายหน่อย
เดี๋ยวน้าแม่ผ่านน้าแม่
ดูก่อนได้ค่ะ
ค่ะชุดนี้เท่าไหร่คะเนี่ยชุดนี้ค่ะ
190ค่ะ
190
เฮ้ยไม่ถูกแล้วค่ะ
น้องขาอันนี้ลดได้ไหมคะลดได้ไหมคะ
ลดได้ประมาณ
เท่าไหร่อะคะ
เหลือเท่าไหร่
30 บาทอะ
ลดได้30 บาทเหลือเท่าไหร่อะคะจาก190อะค่ะ
โอ้โห
ยาก
โอ้ยเฮ้ยเริ่มยากเริ่มยาก
ยังไม่ได้เรียน
อ๋อยังไม่ อันนี้เหรอคะ
อันนี้ขายดีสุด
อันนี้ขายดีสุดเหรอคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะอันนี้เท่าไหร่คะน้องคนดี
อันนี้190ค่ะ
190เท่า
เอ๊ะร้านนี้ราคา190นะคุณแม่นะ
ส่วนมากราคาจะประมาณ
ไม่ค่ะเวลาไปออกงานไปเซลล์ของเนี้ยก็จะราคาที่แบบว่า
อยู่ใน
เอาอยู่ราคาประมาณนี้
ใช่แต่ว่าก็จะมีหลากหลายใช่
แล้วลดได้ไหมคะตัวนี้ลดได้ไหมคะ
งั้นให้ราคาทนเลยค่ะ
รู้จักราคาทุนด้วย
ราคาทุนเท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่ลูก
180
180 ลงมา10 บาท
แล้วเวลาได้เงินมาทำแบบแม่ไหมลูกที่เอาได้เงินมาแล้วก็
เฮงใช่ไหม
เฮงมีป่ะลูกทำบ้าง
คนนี้นะคะเป็นคนทำเองทั้งร้าน
เดี๋ยวขอลองหน่อยได้ไหม สมมตินี่นะคะ
ได้แล้ว
เอาตัวนี้นะคะขอบคุณค่ะ อ๋อ ตบ
ตบทุกตัว
ตบทุกตัว
เลยตบหัวตัวเองด้วย
ตบหัวตัวเอง
แม่ค่ะเขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยที่มาช่วยขายของให้ลูกค้าเนี่ยทำให้น้องคนดีเกือบถูกลักพาตัวไปมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่อันนี้จะบอกนิดนึงค่ะคือด้วยวิถีชีวิตของแวร์กับลูกเนี่ยคือเรามีร้านเราต้องไปเจอผู้คนซึ่งมันจะมีคนเยอะแยะมากมายก็จะมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นน้องประมาณ 2-3 ขวบเองมั้งคะว่ากำลังแบบก็ช่วยกันเชียร์ลูกค้าซื้อของอยู่แล้วลูกเราก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเราก็คอยปลายตามองลูกตลอดเวลาแต่เราก็ทิ้งลูกค้าไม่ได้เสร็จสับปุ๊บเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาสะกิดน้องพอดีไปเที่ยวกันแล้วเขาก็เดินนำลูกแวร์ไปเลยแล้วลูกเราก็วิ่งตามดุดเราก็ตะโกนหยุดดูนี่นะ ลูกแวร์เนี่ยหยุดแต่ไอคนนั้นน่ะไม่หยุดเดินลิ้วไปเลยซึ่งเรารู้แล้วว่าเขาไม่บริสุทธิ์ละเขาจะมาเอาลูกเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์วันนั้นมีคุยอะไรกับลูกไหมล่ะแวร์
ก็จะสอนจะบอกเขาค่ะว่าด้วยวิถีของเราเนี่ยเราเจอคนเยอะตลอดเวลานะลูกเวลาใครว่าจะใช่ว่าใครก็ตามเดินมาชวนหนูไปไหนหนูต้องเดินจูงคนนั้นมาหาแม่แล้วถามว่าหนูไปเที่ยวกับพี่คนนี้ได้ไหมหรือใครจะเอาขนมใครจะเอาของหรืออะไรก็แล้วแต่เดินมาแล้วบอกแม่คะพี่คนนี้จะให้หนูกินขนมอันนี้แม่คะพี่คนนี้เอาของอันนี้ให้หนูเพราะเราไม่รู้ได้ว่าเขาจะใส่ยาใส่อะไร
ฟังไหมคะ ต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อน
ใช่หนูลากมาถามแม่เลยค่ะ
นี่กลายเป็นว่าพี่มาหวัดดีแม่หนูก่อน